และเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ คุณฮั่นอิสริยะได้เข้าพิธีอุปสมบทตามที่ตัวเองได้ตั้งใจไว้ ซึ่งบรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความปลาบปลื้มจากทุกๆ คนที่ได้ร่วมพิธีในวันนั้น ไปนอกรอบกันเลยครับ เข้าสู่ร่มกาสาวพัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับคุณฮั่นอิสริยะ ที่เข้าพิธีอุปสมบทณวัดอินทาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา งานนี้มีเหล่าเพื่อนพี่น้องศิลปิน รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยครับ อีกแป๊บหนึ่งพี่จะเข้าสู่ร่มกาสาวพัสแล้วเป็นพระแล้ว อยากรู้ความรู้สึกตอนนี้ว่ารู้สึกไงบ้าง
ตอบตรงๆว่าตอนณเวลานี้ยังไม่คือก็ถามว่าตื่นเต้นไหมคือตื่นเต้นแต่ว่ายังไม่ขนาดนั้น แต่เชื่อว่าตอนที่เข้าไปข้างในตอนที่เริ่มมีการห่มผ้าเหลืองแล้วก็ทำพิธีอะไรต่างๆ เนี่ย เชื่อว่าน่าจะตื่นเต้นแน่นอน
แล้วเวลาตอนเราบวชเนี่ยเขาจะมีชื่อทางธรรมใช่ไหมครับเป็นฉายาทางธรรมก็คือพี่ฮั่นได้ชื่ออะไรฮะ
ของพี่เนี่ยชื่อเป็นฉายานะฮะฉายาชื่อว่าระวิวันโนครับผม
แปลว่าอะไรฮะ
แปลว่าเป็นผู้มีวรรณะดุจพระอาทิตย์ครับ
ก่อนจะบวชเนี่ยได้คุยกับคุณแม่ไหมครับว่าคุณแม่แบบรู้สึกไงบ้าง
คุย คือโดยส่วนใหญ่ก็แม่ก็เขาเรียกว่า เขาก็แบบร้องไห้อะไรเงี้ยเขาก็แบบดีใจ เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรคือในการบวชครั้งนี้เราก็ คือต้องบอกว่าเราก็อยากบวชให้เขา แล้วก็แบบเป็นการทดแทนพระคุณพ่อแม่อะไรเงี้ยเราก็อยากทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ก็รอวันนี้มานานแล้วเขาก็ได้ปรึกษาเหมือนกัน แต่ก็ ยังไม่ได้วันค่ะ แล้วก็มาวันนั้นที่เขาบอกก็ตกใจดีใจมากค่ะภูมิใจในตัวน้องมาก แล้วก็ขอบคุณน้ำใจทุกๆน้ำใจที่เสียสละ มาวันนี้ แล้วก็ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้ได้รับกันทุกท่านนะคะ
ก็เป็นความภูมิใจนะคะของคนเป็นครูอยู่แล้ว แล้วก็จริงๆท่านก็สร้างความภูมิใจให้พี่อู๋แล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พวกเราปลื้มปริ่มจริง ๆ เห็นแฟนคลับเห็นพี่น้อง ชาวเดอะสตาร์ที่มาร่วมบุญกันเยอะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นอารมณ์ที่ดีค่ะ ยินดีด้วยจริง ๆ ค่ะ
มาจากหนองคายค่ะ ก็ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเราตั้งใจไว้ว่าถ้าพี่ฮั่นบวชต้องมาให้ได้ แล้วก็ได้มาจริงๆ
ที่มาจากเชียงใหม่ค่ะ ตั้งแต่น้องเริ่มประกวดเดอะสตาร์แล้วค่ะ ก็เป็นติดตามน้องมาตลอดแล้วก็อยู่กับน้องตลอด คือณนาทีแรกที่ทราบข่าวว่าน้องบวชรู้สึกแบบมันปลื้มอะน้ำตาไหลแบบว่าแบบ คือคนที่เราติดตามมาแล้วแบบน้องมาถึงวันนี้แล้วอะคือแบบน้อง ผ่านอะไรมาเยอะค่ะ ก็เลยแบบรู้สึกแบบ ปลื้มอะค่ะ
เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวพี่ชายเราจะเข้าสู่รายการสองพักแล้วรู้สึกไงบ้างตอนนี้
ตื้นตันนะดีครับดีมากๆที่พี่ชายเราจะได้บวชเป็นสิ่งที่ลูกผู้ชายทุกคนต้องเคยต้องทำมาหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นบุญสุดในชีวิตลูกผู้ชายจริง ผมพูดเลยว่าไม่มีใครสู้ตั้มได้ครับ ตั้มไปแบบไปสุดมากจริงทั้งเกงและท่าเต้นนะฮะ
ครับ อยากถามว่าดูคุณดูพร้อมมากเลย ดูพร้อมมากทั้งเสื้อและกางเกง นี่เต้นไปกี่รอบแล้วครับ
ไม่ได้นับครับผมเพลิน
อันนี้รู้ตัวบอกมางานบวชหรือมางานอะไร
งานบวชครับผม
ถามหน่อยครับเมื่อเช้าใส่กางเกงตัวนี้มาหรือเปล่า
ใส่กางเกงยีนครับตอนเช้าผมต้องสำรวมนิดนึง
แล้วตัวนี้เปลี่ยนเพื่ออะไรครับ
เพื่อมาสำรองเต้นวันนี้
สุดยอด มาครับวันนี้มางานบวชพี่ฮั่นเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
โอ้มันอิ่มเอมใจนะฮะดีใจกับพี่ฮั่นด้วยที่ได้ทำตามหน้าที่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราได้มา ศึกษาธรรมเพื่อจะนำไปใช้ชีวิตในทางโลกต่อไปที่ดีต่อไปด้วยอะไรเงี้ยครับดีใจมากๆเลย
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มใจมากค่ะที่น้องฮั่นเนี่ยได้ตั้งใจที่จะศึกษาพระธรรมนะคะแล้วก็ในฐานะที่เป็นแฟนคลับเนี่ยก็รู้สึกอนุโมทนาบุญด้วยอะค่ะพระฮั่นเนี่ยพูดอยู่เสมอว่าแฟนคลับเป็นเหมือนครอบครัวของเขาซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราเป็นครอบครัวของเขาจริงๆอะค่ะถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่ครอบครัวที่แท้จริงแต่ว่าเหมือนความผูกพันที่เรามีมา3 ปีเกือบ3 ปีที่ตั้งแต่น้องฮั่นประกวดนะคะก็รู้สึกว่า เราปลื้มใจมากจริงๆนะคะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับสวัสดีครับ